กีตาร์ให้ลูกชาย
ครับ
นะตอนนั้นเขาอายุ5 ขวบเขาตัวเล็กมากเลยแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีกีตาร์ตัวเล็กให้เขาเพราะว่าเขาไม่สามารถเล่นกีตาร์ตัวใหญ่ได้
ครับ
ผมก็เลยลองทำดู ปรากฏว่าเสียงมันเพี้ยนอะไรทุกอย่างมันใช้ไม่ได้เลย ผมก็เริ่มศึกษาเพราะคิดว่าเราต้องหาความรู้เกี่ยวกับการทำกีตาร์ไปถามใครก็ไม่มีใครรู้ก็เลยสั่งหนังสือจากเมืองนอกมาเกี่ยวกับการทำกีตาร์แล้วก็หัดทำตามหนังสือ
ครับ ครับ
ครับผม ทำมา10 ปีเนี่ยก็มีคนรู้จักมากขึ้นนะครับแล้วก็แม้กระทั่งคนไทยด้วยกันนักดนตรีที่เล่นดนตรีเก่งๆก็มาสั่งเราทำกีตาร์เพราะว่าอยากจะได้กีตาร์ดีๆสักตัว
ครับ ครับ
ขั้นแรกเลยก็ต้องทำคอ นะฮะคอกีตาร์เนี่ยคอกีตาร์ประมาณ 95% ของกีตาร์ในโลกนี้ทำมาจากมะฮอกกานีก็มะฮอกกานีเนี่ยก็จะให้เสียงที่ใสกังวาน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็น้ำหนักเบา
อืม
ส่วน fingerboard เนี่ยก็จะเป็นไม้ทำออกมาจะมี
กีตาร์พวกนี้ อีโบนี่
ครับ
คุณภาพนะฮะไม้
ที่
ebony ก็จะเสียงจะใสกว่ากังวานกว่า
ดีกว่า ไว้สำหรับกด นะฮะมันก็จะมีความแข็ง
นะครับแล้วก็ยิ่งเล่นเยอะๆยิ่งเก่ายิ่งเสียงดีจะเป็นสีดำ
นะครับแล้วก็ไม่สึก นะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ให้เสียงที่ดีด้วยไม้ ebony
พอเสร็จจากคอแล้วได้แล้วมาถึงส่วนต่อมาครับ
ครับได้คอ ก็คือไม้หน้าไม้หน้านี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็เกี่ยวกับเรื่องเสียงฝรั่งจะเรียกว่า soundboard
ครับ
เราก็จะต้องใช้เวลาในการทำตรงนี้เยอะที่สุดเลย คุณภาพที่เราทำเนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์เนมที่เมืองนอกก็ตัวหนึ่งก็หลายหมื่นบาทจนถึงแสนเป็นแสน
ครับ
กับของเราของผมทำเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 35,000 จน
ครับ
40,000 50,000 ก็อยู่ที่วัสดุต่างๆเอาคุณภาพดีแค่ไหน
ครับคน
อันดับแรกเลยก็คือเรื่องเสียงครับ
ครับ
เรื่องเสียงเพราะหลายคนซื้อกีตาร์เพราะว่ามันสวย
อืม
หรือยี่ห้อดังต้องให้เสียงอันดับแรกคือเสียงดีเครื่องดนตรีต้องเสียงดีก่อน นะอันดับที่สองก็คือสวยงาม
ครับ
นะฮะปานีตไม่มีรอยแตกรอยถลอก นะฮะครับผมแล้วก็ราคาก็แล้วแต่เรามีกำลังซื้อ
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ